ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่มีการ ระบาดของ เชื้อโควิด สิบเก้า ไปทั่วโลกนะครับ แล้วก็ ประเทศในยุโรปก็ มี จำนวนของผู้ติดเชื้อที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ไล่ตั้งแต่ อิตาลีไปสเปน และตอนนี้ก็ไปที่ สหรัฐอเมริกานะครับ การ ป้องกันเชื้อ ก็เป็นที่ทราบกันโดยทั่วไปนะครับ ใช้ ผ้าปิดจมูก หรือใช้แมสก์ ใช้ เจลแอลกอฮอล์ ล้างมือฆ่าเชื้อนะครับ ซึ่ง เป็นที่ทราบกันดีโดยทั่วไปอยู่แล้ว แล้วก็ มีมาตรการต่างๆที่ออกมาโดยรัฐบาลของแต่ละประเทศ ซึ่งเป็นไปในทิศทางเดียวกันก็คือให้ รักษา ระยะห่าง จาก คนอื่นนะฮะ สองเมตร สามเมตร หรือว่า มากกว่านั้นก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือ เรื่องของความเครียดครับ คือเรามีวิธีการที่จะรักษาตัวเอง ได้หลายวิธี แต่ว่าในเรื่องของความเครียดนี่ก็ มีความสำคัญ มีความสำคัญอยู่ไม่น้อยนะครับ มีหลักฐานทางการแพทย์นะครับ ที่ว่าถ้าเรามีความเครียดมากๆเนี่ย สมองมันจะสั่งให้ เม็ดเลือดขาวเนี่ย ให้อยู่เฉยๆ ไม่ทำงาน ไม่ต่อสู้กับเชื้อโรค ที่เข้ามา ทำลายหรือเข้ามา สร้างปัญหาให้กับสุขภาพของเราเนี่ย แต่ว่าถ้าเรามีจิตใจที่เบิกบาน แล้วก็ ไม่มีความเครียดเนี่ย สมองเนี่ยมันก็จะสั่งให้พวก เม็ดเลือดขาวเนี่ยทำงานได้ดี ต่อสู้กับ เชื้อโรคต่างๆได้ดีนะครับ ฉะนั้น ในเรื่องของ การ ทำให้ใจของเราเนี่ยไม่เครียดเนี่ย จึงมีความสำคัญมากนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ความไม่เครียดเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราจะมาสั่งให้เราไม่เครียดได้นะ มันก็มีวิธีการว่า เราจะต้อง ฝึกในเรื่องของจิตใจ ฝึกในเรื่องของสมาธินะครับ ซึ่ง การฝึกสมาธินี่โดยทั่วไปก็คือ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆนะครับ หายใจแบบช้าๆ แล้วก็ รู้สึกถึงลมหายใจที่มัน เข้า มันก็จะแตะที่ปลายจมูกของเรา เราก็สังเกต หรือว่ารู้สึก ทำความรู้สึกให้ได้ว่า ขณะนี้มีกำลัง กำลังมีลมหายใจเข้าตรงปลายจมูก แล้วก็เวลาเราหายใจออก เราก็สามารถที่จะ รู้สึกได้ถึงลมหายใจที่ เวลาเราหายใจออกนะครับ เมื่อเราหายใจเข้า ท้องก็จะป่องขึ้น หรือพองขึ้น เมื่อเราหายใจออกท้องก็จะแฟบลงนะครับ แล้วเวลาเราหลับตาเนี่ยเราก็สามารถรู้สึกได้ว่าท้องกำลัง พองขึ้นท้องกำลังแฟบลงนะครับ แล้วก็ สังเกตที่ลมหายใจสังเกตที่จมูกที่มีลม ผ่าน ผ่านเข้าและผ่านออกนะครับเมื่อเรากำหนดอย่างนี้ไปเรื่อยๆโดยไม่ส่งจิตไปอื่นเนี่ย มันก็จะเกิดความสงบนะครับ ก็คือเราก็จะมีความสบายใจ มีความนิ่ง ใช่ไหมแล้วก็ ไอ้นี่มันจะมีผลกับ ภูมิคุ้มกันภายในร่างกายนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือการทานเจมันก็มี รายงานมาเหมือนกันว่าการทานเจเนี่ยคนที่ทานเจจะไม่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับเพราะว่า ในร่างกายเนี่ย ถ้าเราทานเจเนี่ยมันจะ ร่างกายจะเกิดการอักเสบได้ยาก คือพวกอาหารที่เป็นผักเนี่ยมันจะไม่ก่อให้เกิดการอักเสบภายในร่างกายนะครับแต่อาหารที่เป็นเนื้อสัตว์เนี่ยมันจะทำให้เกิด การอักเสบภายในร่างกายได้ง่ายนะมีมีเมื่อมีการรับเชื้อเข้ามาเนี่ย ร่างกายก็จะอักเสบได้ง่ายนะครับก็คือเชื้อเนี่ยมันจะทำให้เกิดการอักเสบ เมื่อมีการอักเสบ ขึ้นแล้วเนี่ย มันก็จะเพิ่ม การอักเสบขึ้นไปอีกนะครับ แต่ถ้าเราร่างกายเรามีภูมิคุ้มกันที่ดี ร่างกาย มีลักษณะที่ ต้านการอักเสบมีภูมิคุ้มกันที่ต้านการอักเสบ เชื้อที่เข้ามาก็จะทำอะไรกับร่างกายเราไม่ได้นะครับ ซึ่งมีรายงานจากในประเทศจีนนะครับว่าคนที่ทานพวก อาหารพวกที่เป็นเจเนี่ยมันจะ ช่วยป้องกันการ ติดเชื้อ หรือป้องกันการ ทำลายของเชื้อที่มีผลต่อร่างกายได้นะครับ ครับก็มีหลักฐานต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทยครับ แล้วก็เกิดกับบุคคลที่ยังมีชีวิตอยู่จนกระทั่งปัจจุบันนี้นะครับ ก็คือ คนที่ใช้สมาธิเพื่อ แก้ปัญหาต่างๆในชีวิต แล้วก็สามารถที่จะ แก้ปัญหานั้นให้ลุล่วงไปด้วยดีแล้วก็สวยงามนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือ สองสาม ปีที่แล้วที่มีไอ้ ทีมหมาหมูป่านะครับที่ไปติดอยู่ในถ้ำที่เขาหลวงจังหวัดเชียงรายนะครับก็คือ เยาวชน สิบสอง คนแล้วก็โค้ชอีกหนึ่งคนนะติดอยู่ในถ้ำหลวง สิบเอ็ดวันแรกนี่คือไม่มีอะไรกินเลยนะครับก็ต้องดื่มน้ำ จากเพดานถ้ำ ต้องนั่ง อยู่บน โขดหินที่มีน้ำ เต็มไปด้วยน้ำข้างล่างคือไม่มี พื้นที่เพียงพอที่จะเหยียดตัวเอง ให้นอนได้ แล้วก็อากาศข้างในก็หนาวนะครับแล้วก็ไม่สามารถติดต่อกับคนภายนอกได้เลยครับ โค้ชซึ่งเคยบวชเป็นพระภิกษุใน ศาสนาพุทธเนี่ยก็ เรียนรู้วิธีที่จะ ทำสมาธิแล้วก็สอนให้ทุกคนทำสมาธิ แล้วก็ทุกคนก็สามารถมีชีวิตรอดออกมาได้ จากการช่วยเหลือของ นักประดาน้ำ จากทั่วโลกนะครับ ที่ ช่วยกัน ให้เขามีชีวิต รอดออกมาได้จากเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ ก็คือ การที่เรา ทำสมาธิเนี่ยมันจะช่วยให้จิตใจเนี่ยสงบ ก็คือจะไม่กังวลถึงอนาคตไม่โทษ ถึงเวรถึงกรรมไม่โทษถึง ใครหรือว่าไม่โทษถึงอะไร คือ อยู่กับปัจจุบันนะครับอยู่กับลมหายใจปัจจุบัน หายใจเข้าก็รู้จักรู้ว่าหายใจเข้าหายใจออกก็รู้ว่าหายใจออกนะครับแล้วก็อยู่กับอารมณ์นั้น ให้นาน คือให้ติดต่อ ยิ่งเขาติดอยู่ในถ้ำเนี่ย อารมณ์ที่แบบ จดจ่ออยู่กับลมหายใจเนี่ยเขาจะทำได้ เรียกว่าค่อนข้างตลอดเวลานะครับเพราะ ไม่งั้นก็อาจจะเกิด ความกลัวความกังวลอะไรเข้ามานะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ว่าสมาธิเนี่ยทำให้เรา อยู่เหนืออารมณ์อยู่เหนือความกลัวอยู่เหนือความกังวล อยู่เหนือ ความคิดฟุ้งซ่านนะครับ สุดท้ายพวกเขาก็รอดชีวิตออกมาได้นะครับซึ่งถ้าเทียบกับสถานการณ์โควิดช่วงนี้ก็ถือว่า รออยู่นอกถ้ำเนี่ย สถานการณ์นี้ง่ายกว่า พวกอยู่ในถ้ำสิบกว่าวันเยอะนะครับ แล้วเราก็สามารถจะใช้โอกาสนี้นะครับโอกาสที่ มีความเครียดเพราะว่า ไม่สามารถที่จะไปไหนได้ตามปกติแล้วก็ อาจจะมีความเครียดจากความกังวล จากความกลัวว่า อาจจะเกิดโรคอะไรได้เนี่ยเราก็สามารถที่จะ ฝึกสมาธิได้แล้วก็ รวมกับการที่เรา ทานอาหารที่เป็นเจนะครับ ก็จะช่วยสามารถสามารถช่วยให้ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ย แข็งแรง สู้กับ เชื้อโควิด สิบเก้า ได้นะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของดอกเตอร์อาจองค์ชุมสายณอยุธยานะครับ ซึ่งท่านเคยเล่าเอาไว้เมื่อหลายปีก่อนว่า ตอนที่ท่านไปเรียนที่อังกฤษเนี่ยท่านมีอายุแค่สิบขวบนะครับแล้วก็ โดนเพื่อนแกล้งโดนเพื่อนล้อต้อง ใช้มวยไทยเนี่ยไปชกต่อยไปปราบ เพื่อนในห้องเกือบทุกเช้ามีเรื่อง ชกต่อยกันเกือบทุกเช้านะครับ แล้วก็ จนผ่านไป จน ท่านอายุสิบห้าปีเนี่ย ท่านก็เริ่มที่จะรู้สึกว่า อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีอยากจะเข้ามหาวิทยาลัย เพื่อที่จะพัฒนาตัวเองไม่ อยู่กับการทะเลาะกับเพื่อนอยู่ทุกๆวันก็คือรู้สึกที่จะรู้สึกผิดว่าตัวเอง ทำอย่างนั้นทุกๆวัน หลังจากนั้นท่านก็ได้นั่งสมาธิฝึกนั่งสมาธิวันละครึ่งชั่วโมง จากที่เป็นเด็กที่ที่โหล หรือว่าที่หนึ่งจาก สุดท้าย ที่สองจากสุดท้ายหรือว่าที่สามจากสุดท้ายเนี่ย ก็กลายเป็น เด็กที่เรียนเก่งที่สุดในห้องนะครับก็คือท็อปทุกวิชา ด้วยการ นั่งสมาธิคือตอนแรกเนี่ยท่านนั่งไป วันละครึ่งชั่วโมง นะครับ ผ่านไปหนึ่งเดือนเนี่ยก็คือ เพื่อนมาล้อเพื่อนมาว่าเนี่ยก็คือไม่โกรธแล้ว ก็คือได้แต่ยิ้มคือยิ้มให้เขาไปเลยแล้วก็ไม่ต้องไปเอาเรื่องเอาราวเขา หลังจากนั้นผ่านไปหนึ่งปี ท่านก็ได้ที่หนึ่งในทุกวิชา ครับ แล้วก็ได้รับรางวัลจากอดีตนายกรัฐมนตรีของอังกฤษ ให้เป็นเด็กดีเด่นในเรื่องของ เกี่ยวกับศาสนาแล้วก็เกี่ยวกับ วิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็ท่านก็ได้ไปเรียนที่ มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำ ถือเป็นมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนะครับแล้วก็ได้ไป เรียนคณะวิศวกรรมนะครับ ท่านเล่าว่าเมื่อท่านเข้ามหาวิทยาลัยท่านนั่งสมาธิ วันละหนึ่งชั่วโมง นะครับ ผ่านไปสองปีเนี่ยอาจารย์ก็มาบอกกับว่ากับท่านว่า ตอนนี้คุณรู้ทุกอย่างแล้วคุณไม่ต้องมาเรียนที่นี่อีกต่อไปไม่ต้องมาที่นี่แล้ว เพราะว่ารู้หมดแล้ว แล้วท่านก็ได้รับ ปริญญาตรี ตั้งแต่ เรียนได้สองปีแล้วก็พ่วงด้วยปริญญาโทนะครับ หลังจากนั้นท่านก็ไป ต่อปริญญาเอกที่ Imperial College นะครับ แล้วก็ท่านบอกว่าเมื่อท่านไปเรียนที่นั่นเนี่ยท่านใช้เวลานั่งสมาธิ วันละสามชั่วโมงนะครับ แล้วก็มีวันหนึ่งที่ท่าน เห็นเป็นภาพ เกี่ยวกับ คลื่นไมโครเวฟที่สามารถที่จะเอามาใช้ในเรื่องของการสื่อสารเทคโนโลยีการสื่อสาร แล้วก็ท่านก็เขียนวิทยานิพนธ์ขึ้นมาแล้วก็เอาไปให้อาจารย์อ่าน ซึ่งอาจารย์ก็โกรธท่านมากว่า คุณเขียนวิทยานิพนธ์มาได้ยังไง เพราะว่า ฉันยังไม่ได้อนุมัติเลยว่า จะให้ทำในหัวข้ออะไร ท่านก็ ขอโทษอาจารย์แล้วก็ขอให้อาจารย์อ่านสุดท้ายอาจารย์ก็บอกว่า เยี่ยมใช้ได้แล้วก็เชิญพวก นักวิทยาศาสตร์ที่เป็นชั้นนำของอังกฤษเนี่ยเข้ามา ร่วมรับฟัง เป็นคณะกรรมการในการ ตัดสินเกี่ยวกับการผ่านไม่ผ่านของวิทยานิพนธ์ผลสุดท้ายก็คือทุกคน พยักหน้าทั้งหมดแล้วก็ไม่มีการสอบถามอะไรทั้งสิ้นนะครับ หลังจากนั้นท่านก็มาสอนที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แล้วก็ หลังจากนั้นก็ได้ไป สมัคร เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่นาซา เพื่อที่จะออกแบบยานอวกาศ ออกแบบเกี่ยวกับ เครื่องลงจอดของยานอวกาศ บนดาวอังคารก็คือยานอวกาศไวกิ้งหนึ่งแล้วก็ไวกิ้งสองนะครับ ท่านเล่าว่าท่านอยู่ใน ห้องแลบเนี่ยเขียนสูตรวิทยาศาสตร์สูตรเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ เยอะแยะไปหมดแล้วก็สุดท้ายก็ การออกแบบนั้นก็ ล้มเหลวไม่ก้าวหน้าไปถึงไหน สุดท้ายท่านก็ขึ้นไปบนภูเขาใน รัฐแคลิฟอร์เนียแล้วก็นั่งสมาธิ ประมาณว่าสี่คืน ห้าวันประมาณนี้นะครับแล้วก็ท่านก็เห็น เห็นเป็นภาพว่าการออกแบบเนี่ยจะต้อง ออกแบบยังไง โดยการมองเห็น แล้วก็ท่านก็ลงมาออกแบบแล้วก็การออกแบบนั้นก็ผ่าน แล้วก็ท่านก็ออกแบบ ไว้สองชุดก็คือ การลงจอดของยานไวกิ้งหนึ่งและก็การลงจอดของไวกิ้งสองนะครับ แล้วท่านก็กลับมาสอนที่ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เหมือนเดิมอีกทีนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างที่ แสดงให้เห็นว่า สมาธิเนี่ยมันสามารถแก้ปัญหาของเราได้ ทั้งทางการทำงานแล้วก็ทางด้านจิตใจก็คือสร้างความสงบ ให้กับจิตใจแล้วก็สร้าง ปัญญาให้เกิดกับคนที่ทำสมาธินะครับและตัวอย่างสุดท้ายที่อยากจะนำเสนอก็คือ เรื่องของลูกเศรษฐี มาเลมันถือว่าเป็น รวยที่สุดอันดับที่สองของมาเลนะครับที่ทิ้ง สมบัติ ที่มีมูลค่ามากกว่า สองแสนล้านเนี่ย มาบวชที่ประเทศไทย ตอนนี้ก็กว่า ยี่สิบ ปีแล้วก็ถือว่าเป็นพระเถระนะครับส่วนหนึ่งของพระที่บวชนี่ก็คือท่านก็ได้ฝึกสมาธิ ได้ความสุขได้ปีติ ได้ความน่าพอใจ จากการฝึกสมาธินะครับ ซึ่งที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยทุกท่าน ก็เหมือนกับเป็น living legend ก็คือเป็นตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่ไม่ว่าจะเป็น ทีมหมูป่าไม่ว่าจะเป็นดอกเตอร์อารงค์ ชมสายณอยุธยา หรือว่าท่านสิริปัญโยนะสิริปัญโยท่านมีฉายาว่าสิริปัญโยนะครับ ซึ่งตอนนี้ท่านก็ อยู่ที่ พำนักอยู่ที่วัดเต่าดำในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ซึ่งผมนำเอาสิ่งต่างๆนี้มาเล่า เพื่อว่า มันจะเป็นกำลังใจให้เรา ลองมาฝึกดูฝึกสมาธิที่มันดีกับ ตัวเราก็คือ เมื่อมีวิกฤตเนี่ยเราใช้วิกฤตให้เป็นโอกาส นะเมื่อเรามีความทุกข์มีความอุปสรรคเนี่ย เราก็สามารถที่จะใช้ โอกาสในช่วงนี้นะครับที่เรา ไม่ได้ยุ่งกับการไม่ต้องไปทำงานเหมือน ในภาวะปกติ เราก็สามารถที่จะ เรียนรู้แล้วก็ สามารถที่จะ มีประสบการณ์เกี่ยวกับ ความสุข ความสงบ แล้วก็สามารถที่จะใช้ความสุขความสุขความสงบจากสมาธิเนี่ย มาใช้ในชีวิตประจำวันได้แล้วก็ในอนาคตเนี่ยเราก็สามารถที่จะนำมันไปใช้ในชีวิต ประจำวันของเราได้อีกนะเพราะว่าวิกฤตเนี่ย มันไม่มี มันไม่มีหรอกว่าที่ว่า อนาคตเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันจะ มีวิกฤตอะไรเกิดขึ้นอีกเพราะว่าวิกฤตมันก็จะมีเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะวิกฤตของอุทกภัย วาตภัยหรือว่าภัยธรรมชาติ การเมือง โรคระบาด มันมีได้ตลอดแล้วก็เราสามารถที่จะเอา ความรู้หรือ สิ่งที่เราได้จากการฝึกเนี่ย มาใช้ได้ใน ทุกๆวัน ไม่ว่าจะเป็น วันพรุ่งนี้หรือในวันต่อๆไปนะครับ ก็หวังว่า สิ่งที่นำมาเล่าเนี่ยจะมีประโยชน์ สำหรับทุกๆท่านนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผม Jirapan Subannapan ขอบคุณครับสวัสดีครับ